สวัสดีค่ะ วันนี้เราเป็นตัวแทนจากหจก.ย่งเฮงเชียงรายนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถริวก้ากันค่ะ เรามาพบกับเจ้าริวก้าตัวนี้เลยนะคะ Ryuka Classic R ค่ะ ตัวนี้เป็นทรงกระทัดรัดนะคะ ขับขี่ได้ทั้ง วัยรุ่นวัยกลางคนหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นทรงสไตล์โบราณแต่ทันสมัยนะคะ มาพร้อมกับโคมไฟหน้าวงกลมเลยนะคะ สไตล์วงกลมแบบนี้ แล้วก็มีของแถมอยู่สี่ชิ้นของแต่งนะคะ มีตะกร้าหน้า มีตะกร้าใน ชิวหน้า แล้วก็ตะแกรงหลังนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์กันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะคะ ขับขี่ง่ายสะดวกและปลอดภัยแน่นอนนะคะ ตัวนี้สตาร์ทได้ทั้งเท้าแล้วก็มือนะคะ มือนี้จะสตาร์ทเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเปิดเบาะกันนะคะ ว่าเราจะเปิดกันแบบไหน ค่ะ เรามาดูวิธีการเปิดเบาะกันนะคะ ตัวนี้เปิดเบาะโดยการดึงข้างๆนะคะ มันจะมีเชือกอยู่ข้างๆ
โยกไปข้างหน้า แล้วก็เปิด
ดึงปุ๊บมันก็จะเปิดออกแบบนี้เนาะ ซูมมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัววัดระดับน้ำมันนะคะ น้ำมันเราอยู่ตรงไหน มันก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันตัวนี้ใช้แบบกุญแจเปิดเอานะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะที่จะซื้อรถ Ryuka Classic R ตัวนี้นะคะ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ร้านหจก.ย่งเฮงเชียงรายทั้งสี่สาขาเลยนะคะ วันนี้เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ